สมการรอคอยสำหรับการแข่งขันรถยนต์ดริฟท์ลิขสิทธิ์จากประเทศญี่ปุ่น การแข่งขัน D1 Grand Prix Thailand 2024 Road 1 and 2 ภายใต้การรับรองโดยราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมกีฬา รยสท ล่าสุดร่วมกับบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชน และบริษัทในเครือแอปพลิเคชัน MONO Max ช่อง MONO29 รวมทั้งพันธมิตร ทรีบอร์ดแบนด์ กิกกะทีวี ร่วมกันจัดการแถลงข่าวการถ่ายทอดสดการแข่งขัน D1 Grand Prix Thailand 2024 Road 1 and 2 ที่จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 24-25 กุมภาพันธ์นี้ ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์
ก็สำหรับการร่วมมือครั้งนี้นะครับ ทางโมโนเองเนี่ยเป็นเหมือน media partner นะครับในการถ่ายทอดผ่านช่องทางต่างๆ เพราะว่าคิดว่าเรื่องราวของการแข่งขันแนวทางแอคชั่นแล้วความเป็นฮีโร่นะครับของนักแข่งเนี่ยสามารถที่จะเผยแพร่ให้กับมีแฟนคลับเพิ่มที่อยากติดตามนะครับ ก็คนที่อยากติดตามสดผมคิดว่าบรรยากาศเนี่ยตรงนั้นมันคงหาอะไรเปรียบเทียบไม่ได้นะ ชวนให้ไปดูสดหน้างานดีกว่า แต่สำหรับใครที่ไม่สะดวกผมคิดว่าแฟนคลับหรือการติดตามข่าวสารต่างๆเนี่ยโมโนก็พร้อมเป็นช่องทางในการถ่ายทอดให้ครับ อันนี้ความร่วมมือทางฝั่งโมโนครับผม
ครับผมครั้งนี้ก็จะเป็นปีที่ 2 กับทางเรานะครับผมทาง D1 Thailand ที่ได้จัดขึ้นมานะก็ครั้งนี้จะเป็นสนามที่ 1 และ 2 นะครับผมที่จะเกิดขึ้นที่สนามช้างบุรีรัมย์นะครับผมนะฮะยังไงความพร้อมเราเตรียมพร้อมอัดแน่นแน่นอนนะผมนักแข่งก็รวมกว่า 40 ชีวิตนะครับผมมาร่วมปะทะกันในวันนั้นนะครับผมยังไงก็ห้ามพลาดแน่นอนนะครับผมนะฮะคนที่พลาดก็สามารถดูได้ที่ช่อง Mono 29 นะครับผมเอ้ย 29 นะครับผมยินดี
ก็ผมแชร์เป็น2มุมแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณทางโมโนนะครับที่ทำให้อีเวนต์ของการแข่งรถดริฟต์เนี่ยคนได้รู้จักเห็นผ่านทางหลายช่องทางเพิ่มขึ้นและเป็นช่องทางคุณภาพ แต่มากกว่านั้นนะครับอยากจะเชียร์ไปดูที่ข้างสนามเพราะรถแข่งแต่ละคันที่เขาเตรียมมาเนี่ยมันจะมีสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นบรรยากาศที่เครื่องยนต์เนี่ยเสียแล้วสามารถเปลี่ยนเครื่องยนต์ในระยะเวลาอันสั้น รถเกิดอุบัติเหตุหนัก ไม่น่าจะซ่อมกลับมาได้แต่ทีมก็สามารถปาฏิหาริย์เปลี่ยนซ่อมได้ภายใน10นาทีวิ่งวิ่งอยู่ล้อหลุดแต่ก็เปลี่ยนล้อกลับมาได้มันเป็นเขาเรียกบรรยากาศที่ข้างสนามที่ต้องบอกว่า คุณบางทีอาจจะไม่เห็นด้วยจอครับก็เลยบอกว่าถ้ามีโอกาสต้องบอกว่า บางคนเนี่ยอย่างผมเนี่ยครับจะบินไปแข่งดูรถดริฟต์เนี่ยผมหมดเงินเป็นแสนเพื่อไปดูที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่วันนี้ต้องบอกว่ารายการระดับโลกมาจัดที่บุรีรัมย์เสียเวลาสักจากกรุงเทพไม่กี่ชั่วโมงหรือเพื่อนบ้านที่อยู่แถวจังหวัดใกล้เคียงนะครับเดินทางมาดูงานนี้ผมเชื่อมั่นมากๆว่าคุณจะรู้สึกถึงการแข่งขันที่ข้างสนามที่ได้เห็นนะครับตั้งแต่เริ่มต้นออกตัวยัน finish เขาจะบี้กันนะครับคนนำจะหนีให้ไกลคนตามต้องตามไม่ชิดและเหมือนมวยต่อยคนละหมัดอีกรอบหนึ่งก็สลับกันเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าโอกาสที่ดีแบบนี้ ไม่ได้มีมาง่ายๆ วันนี้มีมาถึงแล้วครับ คนไทยผมบอกเลยครับ คุณห้ามพลาดครับ ถ้าคุณชอบมอเตอร์สปอร์ตในงานเขา D1 Grand Prix Drift Series ครั้งนี้มันแน่นอนครับ ยาวนะครับ
แจ๋วพี่แจ๋วครับ <laughs>
เนี่ยครบนี่ครบ <laughs>
ขออีกนิดนึงได้ไหมครับ ต้องบอกว่าสิงห์ Drift Team นะครับ ครั้งนี้เราเตรียมรถแข่งมาพร้อมมากๆ และต้องบอกว่าเป็นรถที่เราจัดเตรียม modify มาต้องสำหรับอีเวนต์งานระดับโลก ครั้งนี้ทีมเรานี่เตรียมมาต้องบอกว่าพร้อมที่สุด ถ้าใครชอบสิงห์ Drift Team นะครับ อย่าลืมติดตามนักแข่งเบอร์ 53 ครับ มีโฆษณาแฝง
สุดยอดครับผมยินดีครับพี่
<laughs> ครับปตทครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ก็D1นะครับเป็นงานการแข่งระดับโลกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นักแข่งที่ร่วมแข่งไม่ใช่เฉพาะคนไทยอย่างเดียว ต่างชาติ มีทั้งญี่ปุ่นนะครับ มีทั้ง ทางฝั่งยุโรปมานะครับ ก็อยากให้ทุกคนที่เป็นแฟนดริฟต์แล้วก็ชอบดริฟต์เนี่ยไปดูที่สนามจริงๆนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดใคร ไม่สามารถไปได้นะฮะก็ดูผ่านทาง live stream หรือว่าจะดูผ่านทางช่อง Mono 29 ก็ได้นะครับ แล้วก็อยากเชิญแฟนๆทุกคนนะครับที่เป็นแฟนดริฟต์เนี่ยติดตามการแข่งขันแบบว่า insight มากขึ้น เพราะว่าทางโมโนบอกว่าจะมีเรียกว่าเบื้องหลังด้วย มีการแบบว่าเจาะสกู๊ปเด็ดๆ ที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็น ผมว่าเนี่ยครับเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆที่มองเห็นตรงนี้นะครับทำให้นักแข่งหลายคนเนี่ยมีกำลังใจในการแข่งเพราะว่าเวลาไปแข่งแต่ละครั้งเนี่ยใช้เรียกว่า เวลาความตั้งใจทุ่มเท
อืม
แล้วถ้าเกิดว่ามีคนเป็นแฟนคลับ หรือว่ามีคนที่มาเชียร์เราเราจะรู้สึกว่าเราแบบ อยากทำเต็มที่มากขึ้นอะไรเงี้ยก็ยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับกับ
อืม
D1 ครั้งนี้นะครับ
ครับผมใน D1 Grand Prix Thailand สนามที่ 1 และ 2 นะครับผมนะฮะก็จะมีการจัดแข่งขันขึ้นที่สนามช้าง International Circuit นะครับผมในวันที่ 23 ถึง 25 นะครับผมกุมภาพันธ์นี้นะครับผมนะฮะยังไงก็ขอฝากไว้ในดวงใจทุกๆคนนะครับ เมมไว้ในโทรศัพท์เลยนะครับผมยังไงเราต้องเจอกันในวันนั้นงานนั้นแน่นอนนะครับผมถ้าใครพลาดจริงๆก็ Mono 29 นะครับผมมีถ่ายทอดสดแน่นอนครับผม